สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 13 ธันวาคม 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วมาชมบรรยากาศกันนะครับ แจ้งมาหยุดนะครับไม่หยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอา โอ้ งัวดำนมหานมนะครับนมมีตึงครับ แม่แยกลูกสูง140งัวดำค่าเจ้าบัตรนะครับ
15,000
15,000เอาแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ ครับแม่แยกลูกท้อง15,000เอาสิว่าครับ ป๋าเพิ่นว่านะ เอานะครับ บ่จอยเด้อนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับว่าเป็นงัวโค้งนะงัวแม่แยกลูกธรรมดานะครับ 15,000อ้วนๆ มันสิได้กันมันสิได้กันเนี่ยตัวนี้ เราก็ได้กันอยู่นะครับ เพิ่นส่งเพิ่นสิเอากันอยู่หรอก ไป เดี๋ยวผมดูว่าบ่ขอเบอร์นะครับ เดี๋ยวสิว่าบ่ขอเบอร์ เบิ่งแล้วในห้อยเพิ่นสิซื้ออยู่นะครับเพิ่นวนเอากันอยู่นะครับ เท่าโบสถ์มีเจ้าของเท่าโบสถ์งาม ติด FC ไว้หลายหลายนัดแล้วนะครับเท่าโบสถ์เนี่ยนะครับ มีอยู่แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของครับ ผม นั่นอ่างเขานะแม่ลูก เขาโบสถ์เท่าโบสถ์นะครับ งามเขาโบสถ์นะสูง135อ๋อห่างเวียดก็มาซื้อด้วยครับ งัวนะครับห่างเวียดก็ซื้องัวหลายนะ ขายบ่ ถามหาคนขายยากอยู่ งัวห่างถือๆข้างนี้ครับ ผู้ชมหลายหลายนะครับผู้ชมหนาแน่นคือเก่านะครับตลาดคำเตยนะผู้ชมหนาแน่นคือเก่านะครับ ครับ 23มัน เวียดนามให้19,000นะครับ เวียดนามให้19,000โอ้ โอ้ โคมกันนะ เวียดนามให้19,000แม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูกนะ18,000แม่ลูกลูกตัวผู้เป็นสูง125บวกนะครับ ประมาณ3ตัวนะ18,000ครับลูก3ตัวนะครับ18,000เอาคมละ18,000นะครับ ขาด ครับนี่ ในหอยมัน เมื่อยบ่อยากไปส่งไกลครับ มีอยู่เด้งัวหลายเด้ ถูกนะครับงัวมันถูกครับ เบิ่งตัวนี้ ครับ ห้อง23เวียดนามให้19,000นะครับ ลักถอน เบิ่งครับ เวียดนามให้หมื่นก่อนสาวกำลังแบบ พร้อมผสมเลยนะครับ งัวจอยแบบนี้โค้งๆนะครับ สูง135บวกนะครับ 11,000นะครับ ประมาณนี้นะครับราคาประมาณนี้นะครับ เป็นในห้างเพิ่นซื้องัวหน่อยนะครับซื้องัวเนื้อนะครับผู้น้อยนะครับ เหลือแม่นะครับ ในห้อยเพิ่นว่าประมาณ11,000นะครับประมาณนี้นะครับ ผู้น้อยนะครับผู้น้อยสูง125บวกนะครับ บ่อ้วนมาแดง 8,700 นะครับจบแล้วนะครับ 8,700 นะครับซื้อกันแล้วนะครับ เหลือแม่นะครับหมื่นกว่าบาท11,000นะครับตอนนี้นะครับ ท่านน่ะมันได้กันแล้วนะครับ แม่สูง100เกือบ150นะครับได้กันแล้วนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้17,000เนาะ เพิ่นได้กันแล้วนะครับ17,000สูง145บวกนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับ เอานะครับคึกคักนะครับซื้อขายอย่างนี้นะแต่ว่างัวถือแง่งๆ นะครับ17,000นะมาซื้อกัน ลูกประมาณ3ตัวนะครับแม่แยกลูกท้องว่างลูกประมาณ3ตัวนะครับบ่แม่นงัวจอยนะครับ งัวแม่งัวแม่หมันนะอ้วนๆนะสูง150 145บวก150นะครับ150นะครับเปิดมา30,000กว่านะครับ เวียดนามที่ซื้อจักบาทมั้ง นะครับใหญ่ๆนะอ้วนๆใหญ่ๆหนาๆนะครับ34นะเปิดมา34 6,000 7,000ไม่น้อยผู้ ตามนี้นะครับ ผู้จ้อยๆนะครับผู้ผอมๆนะครับ สูง125บวกครับผอมๆนะครับ ราคา 6-7 พันนะครับราคานี้นะครับ เวียดนามให้28อย่างนี้แล้วนะครับบ่ได้กัน ครับใหญ่ๆแบบนี้เวียดนามให้นะ28นะครับ เอามื้อนี้บรรยากาศเฮ็ดใบซื้อขายคึกคักคือเก่านะครับ มื้อนี้งัวเลี้ยงคือจังสิบ่คือดอกนะครับ เบิ่งทรงแล้วนายฮ้อยบ่อยากไปส่งนะครับ มันถูกแฮงนะงัวมันถูกแฮงบ่ได้ฮอดค่าน้ำมันนะครับ เดี๋ยว FC สิมาถามอีกเป็นหยังคือบ่ถามเบอร์ถามเบอร์ คือบ่ถามเบอร์ถามเบอร์นะครับ เบิ่งทรงแล้วนายฮ้อยบ่อยากไปส่งดอกนะครับยากนะครับถูกนะครับ งัวมันถูกแฮงนะครับบ่ได้ฮอดค่าแรงค่าน้ำมันนะครับ ขาดทุนค่าน้ำมันเนาะ แม่แบบนี้นะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับจ้อยๆแบบนี้นะครับแม่ลูกหมื่นกว่าบาท18,000 19,000นะครับ โคมนะครับ โคมละหมื่นกว่านะครับ พอผู้น้อยแบบนี้ก็8-9,000นะครับ 8,000 9,000นะครับผู้น้อยสูง125แบบนี้นะครับ เวียดนามสื่อ แม่ลูกลูกเล่ 19,500นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ แม่สูงประมาณ130นะครับ ขัดลำเลียงจักหน่อยนะครับ แม่หมื่นลูก9,000แม่หมื่นลูก9,000นะครับ แม่เครื่องเหลืองนะครับ ลูกเล่นะครับ แต่ว่าลูกโครงสร้างดีนะครับไปขุนไปหนาได้งามอยู่เด้นะครับ ไปขุนไปหนาโครงสร้างดีนะครับเล่นะครับ ครับ แม่กับขันเหมือนจักหน่อยอ้วนๆนะครับไปเลี้ยงจักหน่อยเนี่ยอ้วนข้าวเดียวก็อ้วนนะครับ19,000นะครับ19,000แบบนี้นะครับ ขอแข้งขอขาดีอยู่นะครับนมซีอยู่นะครับ ลูกแม่ก็สดๆอยู่นะครับเขาวันใดกันเนี่ยน่าจะลูกแรกนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนี่เศร้าหานะครับเครื่องเหลืองอมนะครับนมซีนะครับนมสวยนะครับแม่มีอ่างใหญ่นะครับติดหูมาหน่อยหนึ่งนะครับ สูงประมาณ135นะครับ ลูกเป็นลูกน้อยนะครับ เดี๋ยวประมาณ2 เดือนเนี่ยไม่เกิน2 เดือนนะครับลูกมัน เด็กน้อย เอานะครับขี้ดื้อนอนดีนะเครื่องดำๆนะครับ แม่นี่ทรงลูกดีนะกล้ามเนื้อสวยอยู่นะครับ เครื่องดำดีสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082
082
74
74
99
99
122
122สนใจโทรมาสอบถามเบอร์ครับ โอ้แม่ลูกนะครับอ่ะนะครับ งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงนะครับงัวเลี้ยงนะครับ ครับ เบิ่งนะครับ แม่ลูกนะแม่ลูกลูกแม่แม่ลูกลูกแม่เนี่ย สาวกว่าเนี่ย หลอด20,000เนี่ยครบนี่19,000เพิ่นนะครับ มื้อนี้เฮ็ดบรรยากาศเฮ็ดใบหนาแน่นแห้งนะครับงัวถือกับคนซื้อหลายเก่านะครับ ในห้อยในห้างก็เปลี่ยนมือซื้อขายเป็นมือนะครับ อยู่คำเตยขายดีทุกนัดนะครับขายดีตลอดนะครับงัวหน่อยก็ขายดีงัวหลายก็ขายดีนะครับ ขายดีทุกนัดนะครับ ครับ คุณนะบรรยากาศคึกคักแห้งนะครับหนาแน่นแห้งนะครับ หนาแน่นแห้งนะครับเขียนใบ3คนบ่ทันมื้อนี้นะครับ ล่องซบตาบางอย่างเป็นแล้วว่าอย่าไปส่งดอกมัน นี่ห้อย นะเบิ่งส่งว่าเป็นจะไปส่งนะครับ มื้อนี้ มื้อนี้บรรยากาศหนาแน่นอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนมากกับราคาอ่อนนะครับมื้อนี้ราคางัวก็ยังอ่อนอยู่นะครับ ราคางัวยังอ่อนอยู่คือเก่านะครับ เพราะว่าได้ขายอยู่นะครับ ซื้อขายเปลี่ยนมือกันคือเก่านะครับ ครับ ซื้อขายเปลี่ยนมือกันดีอยู่นะครับ คล่องอยู่นะครับซื้อง่ายขายคล่องอยู่แต่ว่างัวถือนะครับงัวถือแห้งนะครับ บรรยากาศต่อรองคึกคักอยู่นะครับ ครับต่อรองคึกคักอยู่นะครับแต่ว่างัวถือไง นะครับโคม โคมบ่ถึง20,000ครับ งัวแม่ลูกโคมบ่ถึง20,000แล้วนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ แม่ลูกหมื่นกว่าบาทนะครับ